ว่าเมืองอีสานห่าง อยากจูงแขนเพิ่นมาเบิงเดนอ ศิลปะวัฒนธรรมยังโจโก มันสิห่างได้จังใดพี่น้องเอ่ยท่านผู้อำนวยการบัญชายี่สารพัดเพิ่นจังได้สนับสนุนเสริมทรง สมศิลปะวัฒนธรรมอีสานเฮาไว้ให้ยั่งยืนสั่นแล้วพี่น้องเอ่ย เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน และก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ที่ได้มาร่วมงานนมัสการพระธาตุประสิทธิ์บุญเดือนสี่ของดีนาหวาในมือนี้มือนี้ลูกหลานวงโปงล่างนาหวาเพชรแคนทองก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาร่วมการแสดงร่วมหักแพงอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอีสานเฮาไว้การที่จบลงไปแล้วหันเป็นการฟ้อนเทิดพระเกียรติสดุดีมหาราชาพรพระไทยเจ้าปินสยามลำดับต่อไปเพื่อว่าให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญรับชมรับฟัง การแสดงบรรเลงวงดนตรีเปิดวงทรงนางไห การแสดงสุดสาวย่อฟ้อนผามุก การแสดงสุดรำบูชาพระธาตุประสิทธิ์ติดตามด้วยการเตยหน้าปิดวง เพื่อว่าให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
พี่น้องเอ้ย อีสานนี่ฮีตของคือเขา เฮาชาวหนุ่มสาวชาวอีสาน แห่งโบราณฮีตของคือเขา เฮาก็ไปลงเล่นเป่าแค้นลงควง หยอกผู้สาวทั้งพุ่น หยอกผู้สาวทั้งพี่โบล่ำบึงก่อนนา
โอ้ยเนาะ มือนี้ก็ได้ข่าวว่าผู้บ่าวทางพูนเพิ่นสิมายาม อีหลาเอ้ยขึ้นมาดังๆนี่นะแม่สิให้นะมันดึกมันค่ำแล้วน่ะล่ะมันบ่แม่นแนวไปอยู่ทางใต้พุ่นล่ะขึ้นมาแม่
นี่มันแม่นเฮือนผู้สาวเฮาบ่น้ออยู่ทางนี้ มีไผอยู่บ่น้อขึ้นไปได้บ่น้อครับ
มีอยู่จ้าขึ้นมาพี่น่ะอ้ายขึ้นมา ขึ้นมาพี่น่ะอ้าย
น่าอีหลีตัวไปไปเฮาขึ้นไป
อาดผู้เบาคือมาหลายแท้บัดนี้
ป้าผู้สาวคือมางามแท้ ป้าติโท นั่งได้ปะครับ
นั่งได้อยู่จ้ะนั่งเลยจ้ะ
โอ้ครับผมครับ ป้าผู้สาว เจ้าผู้สาวงามปานนีขี่ใส่หน้าคือสิเพเนาะ
เอา ไอ้คือมาเว้าจังซี่คนผู้รอผู้งามเห็นได้ไหนจึงมาเว้าจังซี่
เอา ไอ้ายก็มีเลี้ยงให้หยอกแหน่
โอ้ย อันแม่นผู้บ่าวแม่นเจ้านั่นเน่าหนห้องเมืองทินทางใดเนาะอันใจหันประสงค์อย่างเนาะจังด่วนมาทางนี้
ว่าไดเนาะ ถามข่าวหน่อยดิถามข่าว พูนพูนละอยู่ทั้งพูน
ทางไหนละไอ้
พูนทั้งพูนฟากเขาไปทั้งพูนละ
ป้า
เคยไปบ่ล่ะ
บ่เคยคือสิเป็นตาญาติเนาะ
โอ้ผู้ใดไปออกมาบ่ได้จักเทื่อเด้อ ลาเอ้ย
จ้า
อันว่าเน่าหนห้องเฮือนส่องบ้านอยู่ อ้ายอยู่บ้านป่าหวายค่ำเคยไปบ่ล่ะ
บ่เคยได้อ้าย
เออเดี๋ยวอ้ายสิพาไป อันอยู่ป่าบ้านป่าหวายค่ำเป็นที่ตั้งเน่าอยู่ทินสถาน พุ่นอยู่ทางพุ่น
โอ้
เออ
ไกลคักแท้
อยู่บ้านป่าไซแฮบ้านแพไซดือบ้านพื้อผาอ้อมบ้านตอบผาชีบ้านตีผาเหี่ยวเคยไปบ่ละลาพุ่นอยู่บ้านป่าหวายค่ำพุ่น
ป๊าดคือว่าเป็นตาญาติเนาะผู้บ่าวทางบุญคือสิรอเนาะอ้ายเนาะ
โอ้กระเบื้องหนาแน่ เอาบัดนี้อ้ายสิถาม
มา
ล่านางเอ้ยพ่อจะมาเห็นหน้าอยากว่าจะถามข่าว ถามข่าวน้ำอ้ายสิถามหาทางป่า ถามข่าวหน้าอ้ายสิถามหาทางเขา ถามตัวเจ้าน่ะมีผัวแล้วบ่ หรือว่ามีแต่สู่ ผัวนั่นก็บ่มี น่ะเห็นบ่เฮ้ยเห็นบ่
โอ้ยอ้าย คือมาเว่าจังซี่คันน้องหันมีผัวแล้วน้องสิเอิญอ้ายมาเล่นน้ำเฮ็ดหยัง
จักแล้วเนาะ
เว้าหลายอ้ายนี่ก็ได้
คำไอ้หูไอ้แกบ่ถามตัวล่ะเอ้ย
อ้ายเอ้ยอ้ายมาถามข่าวน้องบ้านอยู่ภูมิสถานโตนางนี่กะสำล้านสุขทุกบ่มีหายหอนตัวอ้าย
อีหลีบ่ล่ะ
น้องนี่เนาในห้องนอนคนเดียวแรงเป่า หาคนสิปากเว้าแรงเศร้ากะบ่มี
อีหลีบ่ล่ะ
อีหลีจ้า
ลาเอ้ยคันบ่ล่างอายก็บ่เว้าคันบ่เอาอายก็บ่ว่าคันสิเฮ็ดคือตอกมัดกาดำหน้าแล้วเหยียบใส่ตมเด้อล่ะเด้อ
โอ้ยอายเอ้ยอย่ามาตีแถลงเว้าเอาเล่ามาจากตอจักมาถือคอหย่อมาถือป่องมันสิเสี่ยวใส่มือได้ออาย
เอาเอาจังสี่ คำว่าถืออกถือใจกัน อ้ายกสิบอกพ่อกับแม่มาสู่มาขอตามประเพณีบ้านเฮาสันตัว
คันว่าจังสั่นกะอ้ายกะเฝ้าเมื่อเด้มันสิบ่ฮอดบ้านบ้านให้เป็นตาย่าน
โอ้ยมันแห้งเดือดแห้งคำ
น้องนี่กันแล้วแล้วก็สิไปตำหมูกตำศาสตร์บุญละบุญละอ้ายมาพอกันบุญเดือนสี่บุญเด้อ
บุญเดือนสี่บอก
แม่นแล้วอ้ายมันอยู่อำเภอนาหว้านี่ล่ะ
โอ้สิเดี๋ยวมาเที่ยวบุญเดือนสี่พร้อมตัวหมอ เอาเอาเอาจังไหนเฮากับจังสิมาเดี๋ยวอ้ายสิบอกพ่อบอกแม่ มาสู่แข่งแต่เข่าให้มันถึงตามตอกประเภทนี้แล้วล่ะเด้อไปไปมาสิเด้อ
ไปไปไปอ้ายมันสิเด็กทางยังเป็นตาย่าน
มาแม่บอกหมอแค้นตาบอด โอ้ย
หมอแค้นกับตาบอดมาสั้นป้า
หมอแค้นกับตาบอดได้นี่ ไปไปเมื่อบ้านเฮามันเดือดมันดืน
เดินทางปลอดภัยได้เด้อ